มันก็ตระกูลเดียวกับแมวนะพวกแมวลิงอะไรที่มันตายมาเช้าเมื่อคืน
ผมจะมีส่วนเรื่องเรื่องปวด ปลาพวกเนี้ยพวกสมมติพวกเสือปลาพวกเนี้ย
อย่างนี้ต้องให้
ไม่ใช่ไม่ใช่แมวไม่คู่แบบนี้ มันต้องมีอีก อีแม่อีเมื่อมันต้องมี
ต้องมีแม่แล้วก็มี
นี่จานเป็นขีดแล้วนะกินผมมา กินเลย กิน
ติดกับนะ
ไอ้นั่นบ่วง ใครมันดักบ่วงหนูอะดักหนูอะ
มันมาละไวมันก็ไม่นั่น แต่ว่าวันนี้ช่วง ชอบเอาบ่วง
น่ะมันกินไก่อะ
เอาข้าว
มันไม่กินอาหาร
ยัดเข้าไปกินหมด
เราจะเข้าไปไข่มัน
ฝนตกก็ยาที่นะเรื่องเรื่อง
ก็วันนี้ก็มีพี่น้องประชาชนชาววังน้ำเย็นก็ได้ นะ จับสัตว์นะในส่วนของน่าจะเป็นเสือปลานะ ก็ เห็นว่าเสือปลาเนี่ยนะก็เป็นสัตว์ที่ เราจะต้องคุ้มครองไว้นะ ทางประชาชนก็เลยมอบเสือปลานี้ให้กับเจ้าวาดวัดวังน้ำเย็นนะพระครูวิสุทธิพัฒนวิธานนะขณะนี้ ท่านเจ้าวาดก็ได้ประสานงานหน่วยงานนะที่เกี่ยวข้องของเสือปลานี้นะไปดูแลต่อจากวัดวังน้ำเย็นครับ ผมว่าตกสิบกว่าปีเนี่ยผมก็เพิ่งจะเห็นเนี่ยนะสมัยก่อนเนี่ย เออมันจะมีเรื่องของไร่อ้อยเนี่ยมันจะมาอาศัยค่อนข้างเยอะนะแต่ว่าปัจจุบันนี้เนี่ยการทำไร่อ้อยเนี่ยก็มีการเผาน้อยลงนะก็ไม่ค่อยเห็นลักษณะแบบนี้นะสมัยก่อนเนี่ยเวลาเผาเนี่ยบางทีสัตว์เขาหนีไม่ไม่ทันเนี่ยก็คือก็ตายกันยกคลอกเลยตรงนี้นะ
บอกไปแล้วเหรอ
สวย
<laughs> ฮะ เออแล้วก็ลาย
มาเปิดไปตกเลย
แต่แมวเราลายแบบนี้ไม่ไม่เจอ เออแล้วหางยาว
หางยาวตัวยาวขายาว
เออ
นั่นน่ะ ดูเสียงมันเนี่ย